นายหน้า TikTok Shop Creator มิจฉาชีพในรูปแบบของร้านค้า ภัยใกล้ตัว สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ตรงนี้มีปุ่มอะไรบ้างฝากกดด้วยแชร์ไป story ของคุณเพื่อแจ้งเตือนให้เพื่อนๆของคุณเข้าใจและไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ทำไมถึงบอกว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับในรูปแบบของร้านค้า เพราะว่าตอนนี้มันมีร้านค้าเนี่ยเข้ามาใน TikTok ใช่ไหมครับ แล้วบางคนเนี่ยนะครับมาให้คอมมิชชั่นเราเยอะๆ สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ร้านค้าพวกนี้ต้องระวังไว้นะครับ บางทีเนี่ยไม่มีตัวตนนะครับ บางร้านค้าเนี่ยนะครับให้คอมมิชชั่นเราดีนะครับ แล้วก็พอเราขายได้เยอะๆนะครับลดค่าคอมมิชชั่นเราลง เมื่อลดค่าคอมมิชชั่นเราลงยังไม่พอครับ บางร้านค้าเนี่ยแจ้งเราว่าสินค้าหมด นะครับ แล้วก็แอบไปส่งให้กับลูกค้าเอง บางร้านค้าก็นะครับเอ่ออะไรอะ ยกเลิกออเดอร์แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าเองนะครับ แล้วมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อะไรที่เกิดจากความไม่ปกติ พวกนี้เป็นร้านค้าที่อันตราย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ แจ้งเตือนและรายงานไปที่ TikTok ด้วย ให้คุณแคปนะครับ หน้าจอของร้านค้าที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วเข้าไปแจ้ง TikTok เลย นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเตือนและฝากแชร์นะ มิจฉาชีพในรูปแบบของร้านค้าถ้าใครเจอนะครับ ใครเจอรูปแบบอื่นอะไรอีก คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ ใครเจอแบบไหน คอมเมนต์ไว้ใต้ใต้คลิปนี้จะได้ช่วยเตือนเตือน